ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ทีมงานช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม บ่าวแพ็ค Channel นะครับ แล้วก็บ่าวแบงค์จะพาท่านผู้ชมมาตามขอโชคลาภที่ต้นโพธิ์เงินในตำนานที่วัดร้างกลางป่าใหญ่นะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปพ้อทีมงานแล้วก็เข้าไปที่ต้นโพธิ์เงินในตำนานนำกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อไปสักการะกราบไหว้ขอโชคลาภไปนะครับ โอเคครับ ไปนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มานะครับ รถคู่ใจนะครับ 5153 นะครับ เอ้า ทีมงานเข้าไปเบิดแล้วครับท่านผู้ชม ผมหลังถ่ายอยู่ผู้เดียว เพิ่นพาเข้าไปเบิดแล้ว ไปทางไหนเนาะ เห็นเนาะ โอ้โห เห็นแสงไฟอยู่ในนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวตามแสงไฟด้านโน้นไปเลยนะครับ เฮ้ย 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 อุ้ย เฮ้ย ยังจับขา เฮ้ย เฮ้ย ยังจับขา เฮ้ย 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 ยังจับขา ยังจับขา ตาม ตาม
แบ่งดิ
ฮะ
แบ่งหน่อยดิ
เอ้า แบ่งมาหน้าบ่
เออ
เออ
แบ่งไม่แบ่งอ่ะ
แบ่งอยู่ไส แบ่ง แบ่ง บ่แบ่ง ใช่ล่ะ โอ้ย โอ้ย มาแบ่ง บ่ เห็น เห็น
เห็นไหมเนาะ
เห็น เห็นหยังบ่ว่าหั่น
เห็นแล้ว
ไป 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 ไปเฒ่า ไป ไปเร็ว อุ้ย อุ้ย ฮะ โอ้ย
เออไปดิขา
ฮะ
ไปดิ
ใช่ล่ะ
ไปดิขา
เอ้าโอ้ยเชี่ยไหม
อ้าว
โอ้ย
ความ เอาวิตัดดอก
โอ้ยอามไปอามต่อบักไงเดี๋ยวบ่เบิ่ง เอ้ย
ทำต่อเลย เอาจะสิผ้าขอยยังได้หรอข้านี่ โอ้ย
โอ้บ่ได้มาโดนเนาะอามมันหก โอ้บ่หันบ่หัวอิหยังจับขาเอา โอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย โอ้ยบ่ได้ดึงเขี้ยโอ้ของเขี้ยโอ้ยน้ำ
โอ้
โอ้ย โอ้ย น้ำด้วยนี่น้ำด้วยแบ่งด้วยระวังเด้อ
ว่าไอ้เหี้ย
โอ้รกเลย
เป็นพวกนี้มั้ยยังเหยียบก็บ่
ยังเหลี่ยมพวกเขาเลย
โอ้โหท่านผู้ชม
ต้นไม้อยู่กลางป่า
ต้นโพในตำนาน นะครับ
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวจะได้มากราบมาไหว้
เตรียมมาปัดกวาดเอาสาดมาปู
เอาวินคงจะปัดกวาดงานอยู่ดอกเพราะว่าท่านผู้ชมครับ คือมันหลายไปเหมือนเลยมัน
เออมันหนาตึดเลย
เอาสาดมาปูน
ปูทับเลยเนาะ
ปัดกวาดเฉพาะมังหารกับว่าท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่อยู่ในป่าไหม ให้ท่านผู้ชมไป
ปัดบ่ได้
โอเคนะครับท่านผู้ชมไปโอเคครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
แล้วก็หนุ่มอาร์ม
สวัสดีทั้ง FC พ่อทองแหล่ด้วยนะครับ
นะคะ
ผู้แพ็คครับ
สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิม
สวัสดีทั้งวันนี้ 5 ช่องนะครับ
ไว้ตรงนู้นใหม่
หาช่องบ่มื้อนี้
นี่คือพ่อทองแหล่บ้านครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเดึกอยู่นี่เดึกสงัดเลย
เด็กกันแล้วมันนี่เด็กสงัด
เดี๋ยวเราเอา ยังบอก
คือมื้อนี้ท่านผู้ชม มาขอโชคขอ แต่เป็นที่ต้นโพเงินในตำนานนะครับ เพราะว่าบ่ได้มาที่ต้นโพเงินโดนเปิดแล้วแต่จะขอพอกัน เพราะองค์ตรงเรื่องนี้เขายังไม่อยากเอ่ยถึง
เออ
ยังไม่อยากเอ่ยถึงยัง อย่าไปเอ่ยถึงดอกเอ่ยถึงเดี๋ยวมัน ขาดมันติด
แต่ว่าคือเป็นสีล่มยาวๆขนาดอยู่กลางดงเด้
ยุ่งบ่มี
เพราะว่าลมแรงนะครับท่านผู้ชม
ยุ่งบ่มีขณะอยู่ในป่าคือลมเด้อ อันนี้คือโดนๆเขาจังมาก
นึกว่าสิเข้าทางบ่ได้
พากันยางมากกวาดบ่หันเฮาบ่ถ่าเอาว่า
ว่ามาวินแล้วยานเด้อาม
โอ้บ่ฮู้ว่าอีหยัง ไปบีแข็งเอา
โอ้เห็นเหรียญมัน
มามักง่ายเลยแล้ว
เขียวเลย หนึ่งแบ่งกับยานเพราะหนึ่งแบ่งได้มั้ง
แต่ว่าอย่าสิออกนอกเด้อมีแต่ใบไม้
มีแต่ใบไม้ อ่ะท่านผู้ชมครับ มือนี่สิ ท่านผู้ชมครับมาบอกมากล่าวมาไหว้กับต้นโพเงินนะครับท่านผู้ชมเด้อไปพร้อมๆกันได้ครับท่านผู้ชมนะอ่ะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกคนมาวิ
อีหยังบินตำป่าบ่หั่น
แม่งหยัง คือเป็นอัน
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาเทวดา ทุกท่านทุกองค์ พร้อมด้วยวิญญาณ ทุกดวง ต้นโพเงินวัดล่างกลางป่าใหญ่ต้นโพเงินในตำนาน มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel นุ่มอามคนเดิม ป้าต้อยคนมีเส้นพ่อทองแลคนเดิมบ่าวแพ็กพร้อมด้วยน้องแบงค์ ก็ได้เดินทางมาขอเพิงบารมีเดินทางมาสักการะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพเงินที่วัดล่างกลางป่าใหญ่แห่งนี้ มื้อนี้ลูกหลานตั้งใจเป็นแน่วแน่ว่าอยากมาขอเพิงบุญบารมีขอโชคขอลาภเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นสะพานบุญไปฝากไปตอน FC สุผู้สุคนที่กำลังล่อชมล่อความหวังซึ่งเป็นโค้งสุดท้าย ขอได้โปรดเมตตาสงสารให้โชคให้ลาภเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่2พฤษภาคมพ.ศ. 2567ให้ได้3โตตรงๆปังๆดังๆ ก้องโลกก้องปัตตภีให้ FC เบิดหนี้เบิดสินด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ โอ้เสียงลมยาม
แต่ว่าหมองฟ้าถูก
เอาไปจุ้มๆกันเลยนะ
ไอ
เอาไปเอาวิ
มา
เอาไปจุ้มๆกัน
นี่ปล่อยปล่อย
เอาน้ำพอทั้งเลย
อยู่นี่นั่น ท่านผู้ชมคือ
เดี๋ยวไฟสีไหมป้า เพราะว่า ท่านผู้ชม อากาศยิ่งแห้งนะครับอากาศแห้งแล้วก็ใบไม้แห้ง
ไม่อยากตัวได้ไหมระวังเลย
สาธุ
แหมแบบนี้ นางขับยุ่งตายเลย
บาปกรรมบาปกรรม
มีอะไรอยู่ว่า
นุ่ม
ว่าอยู่มันขั้นๆมองนี้นี่ไหม ที่ได้ยุ่งมันกัด
พอดี
เออ
ผมยุ่งทั้งตูก็เป็นเจ้า
โอ้แปลก จะเว้าแล้วครับ เป็นตาเห็นได้พอ
สาธุ
น้ำพอต้องเลยมากเลย
เออ น้ำดิอาม
นี่แหละเย็นระวังระวังน้ำกัดเข้าเนี่ย
เดี๋ยวผู้สาดทับน้ำ
น้ำกัดเข้าหลายท่านผู้ชม
ครับ
ท่านผู้ชมนั่งกับเรานั่งระวังนะครับ
เอาท่านผู้ชมบ่ได้มานั่งน้ำเด้อามเด้
แบ่ง แบ่งเอาถูกน้ำพอต้องแลมาทีนะ
เดี๋ยวคือมาทางคือเด้อ
อืม
เดี๋ยวมันใหม่เดี๋ยวมันใหม่
เคลียร์อันนั้นออกก็ได้เคลียร์ใบไม้ออก
เราจะมาขอติดหมองเดียวเด้อ
สาธุ
นะ
เอายาวเส้นซี่
ขอเพราะว่าผมไม่ได้มามันมีโดนแล้ว โดนเราได้ท่านผู้ชมหลายงวดแล้ว หลายเดือนก็ว่าได้เลย
ส
นะครับท่านผู้ชม
เอามีมุมใหญ่
าธุ นะ
แมงมุมใหญ่อยู่หลังต้นโพ
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้
แมงมุมมันจะขาไปทั้งเลย
แจก แจกคือเก่าเนาะ
โอ้ สาธุ โอ้
ใจเย็น
บอกแล้วค่อยๆจะ
ย
มัน
มันเหมือนมันค่อยได้ดิ
น้ำก็หลายเด้นี่
ตรงเนี้ย
โอ้มาวิ่ง
โอ้
เวลาขึ้นไปเอา
เลย
เออ
ของอะไรไปไหว้ระวังมันเป็นค้อยตรงนั้นนะ
จะมาบ้างเลย มันสั่น
มันสั่นด้วย
หงายหลัง
มันจะหงายหลังนะ
ระวัง
นี่จะ
ไปเบิ่งถูกเด้อ
เดี๋ยวเชื่อที่ขอโชคขอลาภเพิ่นก็นะเฮา
เคลียร์ ใบไม้แห้งออกไปพุ่นอีกทั้ง
เด้อขอโทษเงินเด้อเงินน้องมันก็เลยต้องเป็นงานดี เรื่องของเป็นมีของมาวิ่ง
เออ
Channel บ้าเพชร Channel บ้าแบ่งเขาต้องแยกคนเดิม มันจะ ถึงมาขอโชคขอลาภกันงวดที่งวดวันที่ใดเอาวิ่ง
งวดวันที่2 พฤษภาคมพ.ศ. 2567โค้งสุดท้ายพร้อมได้ครับมัน
ตรงฟังเด้อ ต้นโพเงินเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หมู่นี้เด้อ สาธุ นั่น เห็นไหมน่ะ
น่านเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือครับ
รู้อยู่
มันเล่า
หมายเลข 6ครับ
ง่าย
หมายเลข6 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
หมายเลข6 7โอเคหมายเลข6
ครั้งที่2ครับ
ไม้ที่2ออกมาแล้วครับ
หมายเลข4ครับ
หมายเลข 4
ร่วมกัน 64ครับหมายเลข 6หมายที่ 2 4ท่านผู้ชมฟังชัดๆด้วยครับนะ
64หรือ 94 นะครับ
ครั้งที่3ครับ
ออกมาแล้วครับไม้ที่ 3
ไม้ที่ 3ไม้สุดท้าย
2ครับ
หมายเลข
642
642เลขงามตัวนี้
หรือ
642
942นะครับ
642หรือ 942 วันที่
642 942
อืม
งวดประจำวันที่2พฤษภาคมพศ2567
แต่ว่า
ฟังให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับนะ
บ่ได้มาโดนบ่แน่เด้สามโตตรง
โดน คือว่าไงท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมเลยนะครับท่านผู้ชมเด้อ นะครับเดี๋ยวผมขอนางดีก่อน เพราะว่าถ้าเรามาที่จุดไหนนานๆนะตรงไหนที่เราไม่ได้มานานๆเลขนี่มักสิให้เข้า
เอาครับ
อีหลีอันนี้เท่าที่เคยสัมผัสได้
การันตีเลยนะครับเนาะ
แต่ ก็ถือว่าให้เบิ่งเป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพราะว่า สังเกตมองได้บ่ได้มาโดนๆเนี่ยเลขมักสิเข้าและมักสิปังถ้าบ่2ตัวกับ3ตัวตรงเลยเด้ที่บอกให้เด้อ อีหลี
นะครับเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมต้นโพเงิน นะครับ สงสัยต้องมีแนวการันตีแหละ
อืม
ถ้าให้เข้า3ตัวตรงหมองนี้เนาะ พื้นที่บริเวณหมองนี้นิดนึงเนี่ย
เออ มุมมันอยู่ล่มครับข้างล่าง
เนาะ บริเวณหมองนี้เฉพาะเอารอบๆหมองนี้เท่านั้น
ครับ
ม่อน
นะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวจะให้ความสะอาดเพิ่น
น้ำไม่บ่ แบ่งนี้ให้
นะครับ เนี่ยต้องให้ทำความสะอาดท่านผู้ชมก็มีใบไม้ร่นมากที่เขา
น้ำ ขวดน้ำไม่นี่
มีน้ำบ่
นะครับท่านผู้ชมนะ
ก็คล้ายๆกับว่าเอาคำเป็นสามตัวตรงๆงวด2พฤษภานี่
เปลี่ยนไปรอบ เทข้างล่างไหมเทพื้นข้างล่างเลยเออรอบ
รอบๆนี่เอาสิเราไปสัญญาทันตายันเลย ที่ลาดปูไหนครับเอาดังๆเลยนะ
ฮะ
ปังๆลาดปูไหนเพิ่นเลยดังๆไปเลยแจ้งโกโก้
ลาดปูน
ๆอืม
กับถ้าได้ถามตัวตรงๆใส่ FC ได้จริงๆกับจัดนี่ล่ะ
เอาบ่เฮา
เออ
คือที่ไหน สองสามงวดจังลาดคือไหนเนาะ
บอกว่างวดนี้ไปเลย
เอาลาไปเลยเนาะ
เอางวดนี้เลย
งวดนี้ไปเลย
ลาไปเลยเพิ่นไปเลยครับได้
สามตัวตรงเลย
ขอเพิ่น 3ตัวตรงๆไปเลยท่านผู้ชม
จัดมาโหลดสามตัว 642
นะครับเพราะว่าคือเป็นรูปค่อนข้างสิมั่นใจหรือเป็นรูปค่อนข้างสิ เพิ่นสิให้โชคหรือเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว นะครับบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้วเพราะว่าอยู่หม้องนี้ เจ้าก็ฮู้เจ้าหม้องต้นโพเงินที่ข่อยมาเนี่ย มีหลายหม้องหลายบ่อน ยังรู้ตนา อาวิน โดนตนาเลยบางหันนี่แปะมานึงนี่
อืม
โดนแปะมานึง
มาจากต้นโพอ่ามัน
บอกว่าขาดคำ
อุ้ยอ่ะ
เสียวเดียวเดียว เสียวเดียวมันเป็น เงียบแล้วล่มเสียงล่มเป็นยังไง
แม่นลมอยู่เทิงๆ
ลมวืดมาทีละบาทอ่ะ
แม่นว่าจะเสียบตาไฟหมด
ลมอยู่เทิงแหม
บางทีข้อยก็ระแวงเด็ดแนมกันรอบๆบางที
เฮ้ยอัน
โอ๊ยอิหยัง
เป็นยังไงวิน
ลอกคาบ เห็นบ่ดิ
ยังบอกครับ
โอ๊ย เออ
งอสระอู
อย่าปาก
หน้า
ง่ามันวะ
เออ
งออูละ
เฮ้ย
หน้า เขาไหวเอ้ยสื่อ
อ๋อ
ง่าง่าง่า
ง่าบ่ อ๋อ ง่ากับง่าซั่นน่ะ
เฮ้ย
เอาเลขธูปใหม่เบิดไปแดง
อุ้ย อาวินบ่เห็นเลย อาวินยังบ่เห็นดีอะ
ตัวสามยังครับ
คุณไหม
นั่นเด้
เดี๋ยว
ยังครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย เออ ง่าอีหยังล่ะ
หันหน้ามาทาง
ง่าสร้าง
ง่าสร้างบ่แพ็ค
แม่น
เดี๋ยวจังส่อง
เดี๋ยวจังไปส่องให้เบิ่ง ง่า
มันง่าหยัง ง่าดอกบ่ บ่แม่นนะ
ง่าเกล็ด
ง่าเกล็ดบ่ โอเค
ต้องเบิ่งรอบๆ นั่นได้อ่านนะ
ระวังนิดนึง
เสียว
บ่ได้ยินบ่ ลมอีหยังอยู่เทิงๆ พุ้น
จริง
ว่าหยัง
นั่น โอ้ย อย่าไปเยี่ยมหัน เสียวเลย เคยเห็นแต่เออ มาหัน เสียวเลย บ่อยากเห็นเนี่ยมันเลย อีหลี อีหลี บ่อยากเห็นเนี่ยมัน เอาสิ เบิ่งเลขธูป เลขธูป
เลขธูป
เลขธูปบ่ทันได้
ใหม่บ้านเบิดได้อ่าน
เลขธูปข้างใน
อาต่อย ว่ามันเลขธูปค่าอยู่แต่ละก็ว่าใหม่หมดเนี่ย
บ่ ใหม่ ใหม่อยู่ ใหม่อยู่
ใหม่บ่
ใจเย็น แต่ว่าเฮาใจฮ้อนเอง
เออ โอ้ย
เออ ไปหยังแพ็ค
อยู่ล้วนแท้ตัวหนาไปแล้ว ไปพาผู้ชมไปเบิ่งกันอ่ะ เอาถือนี่ เขามาหยังเลย โอ้
โอ้ย
ท่านผู้ชม เสียงลม
เสียงลม เสียงลม เป็นเสียงลม
แต่ว่าเสียงลมอยู่ข้างบน
เห็น
บ่ พูดมาทีละบาทได้ครับ
เสียวเด้อวิน ทางเทียนก็เลยเนาะ มันก็เสียว เสียวเติบอยู่
อยู่นี่
แต่ว่าแปลก
เขารอเลขธูปมันบ่
ตอนเลขธูปมันคือมีลมมาตลอดเลย ตอนเฮาย่างเข้ามาคือบ่มีลม
บ่มี มิด มิดจัดเลยตอนเข้ามา
สาธุเด้อ ต้นโพธิ์เงิน เจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลูกหลานมาดี ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ มาหาแนวทาง ไปฝากเอฟซีทางบ้าน อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ ลูกหลานมาขอกินขี้กินเหยี่ยว
เหมือนมีสายตา
อย่าตื่นอย่าถ่วง เจ้าใหญ่เจ้าที่เจ้าทาง แม่นางธรณีก็ได้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เฮาคือเรามาดีนะครับท่านผู้ชม เรามาขอโชคขอลาภมาดี
เรื่องมันแปลกอยู่
มาอีกแล้ว ลมมาอีกแล้ว
ปกติเฮามานี่ ปกติบ่พากันนั่งสาดนะ แต่เดี๋ยวนี้คือนั่งสาดเบิดทุกคน
อะไรแปะ
เสียงหยังอยู่ด้านหลัง แต่ว่าบ่แนมดอก
แปะ เสียงเสียงแปะ
บ่แนม
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอา ไป เบิ่ง ไปล่นเลขธูปก็ได้ มันคือนั่นใหม่แท้
มันบ่ใหม่
มันคือเก่าเด้อาวิน
อยู่ส่ำเก่า อยู่ส่ำเก่า
ไปเบิ่งแม่แบง
เดี๋ยว
เออ ให้มาวินไปเบิ่งเอา
ไฟนี่บ่ได้เอาไฟนี่
บ่ได้เทียน
เดี๋ยวมันก็ดับ เอาลม
ไปล่นให้หมดนะท่านผู้ชมเนาะ เอาเลขธูปมาแค่นิดเดียวท่านผู้ชม
หาไฟกันอ่ะ คันว่าไฟไม่มีก็ได้
นะครับท่านผู้ชม อยู่นานไม่ได้นะครับ ต้องขออนุญาตร่นเลขธูปก็เพราะว่า บ่ใหม่บ่ไปบ่มาเลยครับ
หลังลั่นเลยมัน ผมเก็บเอาไม้
แพ็กเอากาแฟมาให้พ่อกันนะ
ให้แล้วบ่เอา
พ่อแม่มีกาแฟปะ
นี่นี่นี่แม่
ดับดับ ต้องล่นไอ้ล่นเลขถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะ ฮะไม่หยัง
ผมบอกเลยอ้อมขาอ้อมแล้ว
เอาอีก มากับท่านนี้
เดี๋ยวว่าจะบาอยู่กัน
แต่จับ หรือไอ้เขาได้จับแบ่งจับบ่
บ่ได้จับเลย
เป็นหยัง
เดี๋ยวมาสกิดบอก
ว่าจังสั้น พยายามสิเงียบๆไว้ ข่อยพยายามสิเงียบๆไว้เด้อสิบ่ โวกเวกโวยวาย นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่ามัน เสียวอยู่เด้
เพราะว่าธูปมาฮอดตรงนี้หยุดใหม่เลยไหมครับท่านผู้ชม ผมต้องได้มาล่นให้
ไม่เพราะสองตัวบ่ละ
ให้สองตัวอยู่
มีความหมายอยู่ดิ มาทั้งเสือหวะ
เป็นไปได้พอต้องแล เป็น27ตัวแรกพอต้องแล
โอ้27ตัวแรก
แม่น27นี่ มันมีความหมายเด้
ความหมายอะไรครับ
7เป็นสองตัวก็ได้ หรือ2กับ7ก็ได้ นะครับ
ผมก็เห็นเลขตัวนี้มาตั้งแต่มันหนัง คือจังเลข 79หรือ39มองไปไกล
แต่ว่าบ่ได้มาหม่องนี้โดน ใบโพธิ์นี่บักอย่างหลายเนาะ
แม่นหนาพร้อม
คือหนาเลยท่านผู้ชมนะครับทนโลนหลาย
มีคนมา
บ่มีคนมาหม่องนี้เลย
เฮ้ยผู้ใดสิกล้าเข้ามา
แม่นอยู่ดูเลย แต่ว่าต้นโพธิ์ เหลี่ยมคือเก่าเนาะ อีหลีเหลี่ยม
ผู้ใดสิกล้าเข้ามาจะว่า
เหลี่ยมคือเก่า เขาต้องมาเป็นช่วงๆเด้ออาต่อย ต้นโพธิ์นี่มันจะมีช่วงเหลี่ยมๆเด้ ช่วงเศร้าเหลี่ยมก็มีแหม
จังมันสิมีคือจังเป็นมือใหญ่มือเป็นคือจังเป็นปี
ใส่
ต้นโพธิ์ต้นนี้ ยังเทได้ดีๆคือจังคนเฮ็ดจังซี่
โอ้
เอ้า
ดีๆนะ
ธูปหักลง แต่ว่าเป็น275เพราะมันไหม้กองนม
ธูปหักลงอยู่ไสล่ะ อ้าว
เอาเลยเอาไฟมาส่องมันกันนะ
275เป็นหยังคันควายมันเห็นตัวเลข
275อยู่
เห็นบ่
เดี๋ยวจะมาเบิ่งธูปตัวปลายมันหักลงพุ่นเลยน้องหวาน
แต่ว่ามาวินเห็นเป็น275นะ
แมน275ตัวที่แรก27
คือเลขธูป275นะครับที่มาวินเห็นเนาะ
ค่ะเลขธูป
แต่ว่า
275
ครับ
ก็คือเบิ่งแล้วก็ผู้เดียวก็ผู้เดียว
เป็นจังซี่นะ
คันคือตัวกัน
คล้ายๆกับว่าเพิ่นให้27เพิ่นให้27แล้วบัดนี้ เฮาเอาไฟไปลน เพิ่นเลยหัก27ออก บัดนี้ มันเหลือแต่5ตัวเดียวอยู่หั่น
บอกไงเพิ่นให้27แล้ว
เพิ่นให้27แล้ว
แสดงนี่ถ้าหากว่านี้เด็ดเลย
คือเพิ่นหักออกครึ่งนึง
คือเพิ่นเด็ดไหม เด็ดไหม
ว่า27นี่ตัวเด็ดเลย
27นี่เด็ดเลย เด็ดออกเลยนี่เพิ่นเด็ดออกเลยนี่
เนี่ยคือเป็นชื่ออย่างสักอย่างนะครับ
27 7 2ตัว
ปกติเขาเคยไปร่นเอาไฟไปร่นถูก มันก็ได้หาออกไปแล้ว
เลขเทียมที่3ตัว642เลขทูบต้นโพธิ์เงินเพิ่นให้นะครับเนาะ
ครับ
72 725บ่ทัน
275
275
ครับ
275ครับแต่ว่าเพิ่นหักออกนะ
แต่ว่ามันเป็นปริศนานั่นแหละคือเพิ่นหักออก27
แล้วก็นะครับ
นะครับ
เฮ้ยว่าตัว มองแล้ว เฮ้ย ตัวไฟตัวบ้านนะครับแล้วอย่าท่วง ดูดิบ่เห็นไปดิ ยักษ์ งูสะ มาบ่เบิ่งเลยงูดำ
หนูบ่หนูหนูหนู
บนหนู
ยักษ์ใหญ่เลยบ่
ได้ยินเสียงนะครับท่านผู้ชมมัน
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชม
ได้ยินเสียงคนหยัง
เดี๋ยวไปดู
เดินอยู่ด้านโน้น
ไปดูเดี๋ยวผมไปดู
ไปเพิ่งเหล็กถูกนะไปเพิ่งเหล็กถูกปะ
ไม่
มางามนะครับ
เดี๋ยวไปดูเลขทูปด้วยกันนะครับ เมื่อกี้อยู่ด้านหลังต้นโพไม่รู้ อะไรวิ่งนะครับท่านผู้ชม อยู่ด้านโน้นนะครับไม่รู้อะไรวิ่ง ทีมงานตกใจกันทุกคนเลยนะครับ อยู่ด้านหลังเลยอาม ยิ่ง มีใบโพแห้งๆหลายๆนี่แลนว่าได้ยินเสียงแห้งเลยอามเห็นยินบ่
เลขขึ้นที่642เลขถูกข้างเขียนมาขึ้นเป็น275นะคะท่านผู้ชมที่เหลือเลย
น้ำ
โอ้น้ำปักกัน
น้ำพัดเข้าหลายเลย
น้ำเลยระวังด้วย
นี่แม่น้ำมัน อุ้ย น้ำเยอะนะครับท่านผู้ชม
เลขถูกที่หักลงได้
เห็นไหม
27 27แต่ว่ามันบิดออก
ที่หล่นลงไปด้านล่าง มาถึงตรงนี้ ไม่ผม ดับไปดื้อๆเลยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเลขทูบที่หักลงไปคือ27แล้วก็เหลือเลข5ที่อยู่ ฐานเลขฐานทูบนะครับ รวมกันก็เป็น275เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ต้นโพเงินท่านจะสื่อ บอกอะไรหรือเปล่าครับว่า ท่านให้แล้ว2ตัวคือ27ไม่ต้องมาลนอีกประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผม275นะครับเลขทูป ดูรอบๆต้นโพเงิน มี ลอกคราบงู ไม่รู้งูอะไรนะครับ อยู่ตรงนี้ สันนิษฐานว่าบริเวณแถวนี้น่าจะมีงู แล้วก็ทีมงานมากลางคืนด้วยครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าเป็นงูเห่าก็ โอ้ไม่อยากจะคิดเลยครับ น่ากลัวมากครับ เป็น โรคคราบงู ไม่รู้เป็นงูชนิดไหน นะครับ น่ากลัวจริงครับ ป่าแถวนี้ก็มีหนาม เกิดขึ้นเยอะเลยเพราะว่าทีมงานไม่ได้มา หลายงวดแล้วนะครับ งวดนี้ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดร้างกลางป่าใหญ่ที่ต้น โพเงินในตำนานแห่งนี้ ท่านอาจจะเมตตาให้3ตัวตรงๆนะครับ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 สุดท้ายก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้นโพเงินในตำนานวัดร้างกลางป่าใหญ่แห่งนี้ไปแล้วนะครับ ลา FC ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง มาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์พ่อทองแหลกคนเดิมบ่าวแพ็ค Channel ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ โชคดีปังๆครับ